พอไป พอไปแล้วเพราะเราเห็นหลวงพ่อก่อนแล้วเหมือนหลวงพ่อมาตามป้า เราก็หลับตาทีไรก็เห็นแต่พระสงฆ์ พระสงฆ์เนี่ยเจอหลวงพ่อ เหมือนหลวงพ่อเป็นพ่อเรามาก่อนนะ เราตามหาหลวงพ่อ ห้าสิบปีเต็มอะเจอหลวงพ่อ
จะผ่านกี่วันกี่เดือนกี่ปียังรอพบพ่อ พวกเราจะรอมุ่งมั่นความดีสร้างโลกสุขสันต์
จริงๆที่จะก่อนจะเห็นหลวงพ่อเนี่ยนะ คือเรายังไม่ไปยังไม่ได้ไปวัดธรรมกายอ่ะแต่เราก็เป็นคนชอบทำบุญชอบนั่งสมาธิอยู่แล้วเนาะ พอพอพอได้ได้รู้หลักทางมั่งเลยแหละ พอพอเราได้เข้าปฏิบัติรักษาศีลนะศีลอุโบสถที่ว่า ไปรักษาศีลวัดใกล้บ้านนี่แหละ ก็นั่งเขาก็บอกว่าพระที่ท่านเป็นเจ้าอาวาสอ่ะท่านบอกมานั่งสมาธิกันเถอะวันเนี้ย หลับตาไปทีไรก็เห็นพระสงฆ์รูปร่างงามงามองค์เนี้ย โอ้ยพระองค์นี้อยู่ที่ไหนเนาะ หลับกี่ครั้งกี่ครั้งกี่วันกี่ครั้งกี่เห็นแต่พระองค์นี้องค์เดียวเนี่ยเห็น สว่างมากเห็นชัดเจนนะว่างั้นเนอะ สงสัยว่าพระหนุ่มองค์เนี้ยคืออยู่ที่ไหนอยู่วัดไหนเราเราก็อยากจะเจอตัวจริงอะมีตัวจริงไหมอะไรเงี้ย แต่วันหนึ่งอะ เรามีคนพาเราไปวัดอะเราไปเจอ หลวงพ่อ พระหนุ่มองค์ที่เราเคยเห็นในสมาธิอะ คือหลวงพ่อธรรมชโยอะ แล้วเรา เราทึ่งเลยเราตะลึงเลยอะว่าอ้าวองค์นี้นี่เนาะที่เราเห็นในสมาธิอะ โอ้เราก็แบบ มันตื่นเต้นตื่นเต้นตื้นตันอะ วันนั้นอะเห็นหลวงพ่อครั้งแรก วันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบอะวันที่สิบสาม กันยายนสองพันห้าร้อยสี่สิบสามวันนั้นแหละเป็นวันแรกที่ไปแล้วพอไปเห็นเราก็ โอ้ที่เราตามหามาทั้งชีวิตของเราคือพระองค์นี้เอง ตอนนั้นเราก็ยังไม่เข้าใจหลวงพ่ออะไรงี้จะมาเราก็บอกโอ้พระที่เราตามหาเนาะองค์เนี้ย โอ้ทำไมต้องงามสง่างามสว่างไสวผิวพรรณวรรณะทำไมผ่องใสขนาดนี้ เออพูดไปก็เหมือนกับว่าเนาะเหมือนท่านเดินมาเนี่ยเหมือนท่านไม่ได้เดินเลยอ่ะเรามองเรามันมันปิติขนาดนั้นนะเห็นหลวงพ่อมา เราบอกเออพระองค์นี้นี่แหละโอ้เราก็ร้องไห้ก็ไม่มีเลยวันนั้นน่ะเราร้องไห้ร้องไห้ไม่ใช่เสียใจนะร้องไห้ว่าดีใจว่าเราได้เจอพระที่เราเห็นในสมาธิแล้วอ่ะ แล้วป้าปฏิบัติธรรมป้าก็ร้องไห้ตลอดเลยป้าร้องไห้ ร้องไห้ ป้ามาช้า แต่พอหลังๆหลวงพ่อบอก มาก่อนที่มาหลังเข้าใจกันได้เท่ากันหลวงพ่อบอกอย่างนี้ เป็นเด็กก็อยากนุ่งชุดขาวย่าย่าจะไม่นุ่งชุดขาวย่าบอกโอ้ยเด็กๆอยู่ไปนั่งไปนุ่งได้ไง บอก โอ้ยเราก็เสียดายนะอยากนุ่งโอ้ยติดใจมาตั้งบัดโน้นนะอยากนุ่งชุดขาวมาตั้งเจ็ดขวบก็ไม่ได้นุ่งจนมามีลูกลูกจะไปเรียนกลัวลูกสอบไม่ติดจ้ะสิไม่ติดจุฬาก็กลัวลูกจะ นี่ จิตใจเสียอะไรเคยดูข่าวว่าเป็นงั้นไง ไปไปไปบนกันลูกจะไปเอ็นทาจุฬาแล้วไปบนกันไป ให้ลูกติดจะได้รักษาศีลไอ้บอกหลวงพ่อที่ในวัดนี่แหละ ชื่อหลวงพ่อแก่นจันทร์ไปบอกให้ลูกชายติดเถอะเดี๋ยวลูกจะมารักษาศีลสักพรรษาอย่างนี้อยากนุ่งชุดขาว ไม่อะลูกก็ติดโหเราไม่ดีใจก็เขาติดเราเราดีใจที่เราจะได้นุ่งชุดขาว ฉันปลื้มใจมากเลย ฉันทำไมฉันเห็นหลวงปู่นะลอยอยู่มันลอยอยู่ตามฟ้าเนี่ยเต็มไปหมดฉันก็ว่าตานี่ตาว่ามันหลอกเราฝันไปหรือเปล่านะ วันวันนั้นก็เป็นวันครูพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ป้าก็มองไปเฮ้ยหลวงปู่ก็อยู่ตรงนี้อีกแล้วอ้าวมองไม่ใช่ตาเราฝาดเปล่าก็มองไปยอดเจดีย์หลวงปู่ก็ไปนั่งยอดเจดีย์อีกอะ โอ้แล้วทีนี้ตั้งแต่บัดนั้นจนบัดเนี้ยป้าไปไม่เคยขาดเลยอะบุญทุกบุญป้าไม่ตกอะน้อยมากป้าทำป้าไม่ให้ตกบุญเลยมีเท่าไหร่ป้าก็ทำมีมากป้าก็ทำมากมีน้อยป้าทำน้อย แต่ทำไม่ให้ตัวเองเดือดร้อนเห็นไหมเมื่อก่อนป้าอยู่ บ้านเป็นรูหนูเลยแล้วป้าอธิษฐานนั้นเนี่ย คุณยายเจ้าขาหลวงปู่เจ้าขาให้ลูกมีบ้านอยู่ให้ลูกอยากได้ที่นั่งปฏิบัติธรรมแล้วก็ขอให้ช่างเขาทำที่นั่งสมาธิให้เขาก็ทำให้ไงบอกเออเอาแค่นี้เนี่ยเรามีทุนแค่นี้ก็ทำมันแค่นี้เนี่ยได้แค่นี้ก็ดีกว่าไอ้ บ้านหลังหนูอันนั้น ตั้งแต่วันแรกที่ได้พบหลวงพ่อจนถึงวันนี้ความรักความศรัทธาที่มีต่อหลวงพ่อไม่มีเสื่อมคลายจากใจป้าเลย
ลูกยังคิดถึงทุกการผ่านไป ลูกคิดถึงพ่อ สวดมนต์ภาวนาทุกวันเฝ้าขอให้พ่อสดใส สร้างบารมีทุ่มเทชีวิตให้พ่อชื่นใจ ส่งความห่วงใยนี้เป็นบุญไปแทบเท้าพระพ่อ